พี่น้องตื่นเช้ามาบัดเปลี่ยนแผนพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิไป อั่น โรงหมอก่อน ก็เลยมีเวียกติดขัด เออ มีเวียกน้อยเดียวหนึ่งดอก สิได้เข้าเมืองแล้วก็จั่งสิไปว่าซั้นนะ อือ มื้อคืนนี้ยังเล่นโตอยู่ กับกล้วยกับกล้วยกับปาก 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 เฮ้ย ซังเดะ ขึ้นเรือน อั่น ครอบครัวลูกสี่บ่แม่นบ่มื้อนี้ เห็นอีเจ๊สายแดกมาชวนตั้งแต่เช้าเช้า กูไปก่อนเด้อ กูไปก่อนเด้อ เออ ไป เดี๋ยวกูไปทีหลังดอก ก็บ่ได้ตอบมัน เราก็สิไปกับลูกสาวเนาะอีหลอย กับกล้วยกับกล้วยกับปาก กับกล้วยกับกล้วยกับปาก โอเคค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหม ไปได้เลย
มาถามแต่เช้ายังหนึ่งเขาเลย บ่ได้จ้ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ปานแต่สภาพนี่ที่มาขึ้นบ้านใหม่
มาแต่เช้า
นอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ประมาณ โอ้ บ่แม่นเที่ยงคืนพู้นบ่
สากบ่นอน
อืม
โอ้มาแต่มา
สากบ่นอน มึงอย่าเว้าว่าด่าเฮ้ย จักหน่อยเขาก็สิว่าด่าเป็น ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้
บ่ บ่ได้ด่าบ่ได้เอาคำว่าด่าพี่น้องมาจมให้เขาแหละยอดกล้วยก็ยังบ่ทันไปเอามายอดอ้อยก็ยังบ่ทันไปเอายอดคูณยอดยอ
บ่ คนที่มันบ่เข้าใจน่ะมันคิดว่าเราด่า
อื
แล้วแต่
มก็ก็อย่าเพิ่น
อืม อยากคิดก็คิด กูน่ะว่ากูด่าจริง
มึงดูเออจนบ่ทันได้อิหยังความพระยังให้เขาเอานั่นน่ะ ตื่นแต่บ่นอนมาแต่ดึกๆพู้น
กูน่ะว่ากูด่าจริงกูน่ะ ด่าทุกคน ด่าญ้อนหยัง ด่าญ้อนอยากให้มันได้เงินใช้
อืมย้อนมันบ่จักแล้วก็บอกแล้วก็ด่า
อืม
แม่น
ญ้อนอยากให้มันได้เงินใช้ เจ๊สายแดกถูกด่ากว่าหมู่
จังจังว่าได้ส่ำนี้ได้ซุมื้อนี้อ่าขึ้นแล้ว
อืม คือมาเซแรงแท้บ่บาดนี้มึง
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วแหละให้เขาม้างมื้อนี้แล้วบ่หรือว่ามื้ออื่น มื้ออื่นก็ได้เนาะ
แล้วแต่กูบ่มีเวลา แล้วนี่กูก็สิไปเวียกกูแล้วกูก็สิขึ้นสวรรค์ โอ๊ย ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในก่อนพี่น้อง
หามน้ำขึ้นเรียบร้อยมีแต่ท่าแต่ผูกแขน
เอ้า กูคือบ่มีเงิน
มึงบ่ได้ถือเงินติมึงบ่ได้ถือเงินเลยติเดี๋ยวนี้
อืม
อ๋อ
อีหนาวมึง กูยืมมึงก่อนเด้อ กูสิโอนเข้าให้มึงดอก พู้พี่น้อง <laughs> เขาไฮโซคือหยังนี่ บ่
แต่ผ่าขาดมันมีว่าแต่ใส่ในข้างใน
แอบแนมอีกนะพี่น้องเอ้ยอีเตาเนาะ
ตีนนะเปื่อน ตัวมันขาดตัวโมใส่เอามาใส่หมองเศษตีน
มึง อีเตามันแอบแนมกู
เห็นปะ ฮะ เต้า
ปะเฮ้ยเซิญขึ้นในเรือนเฮ้ย บ่ได้ อั่น อลังการพี่น้องเอ้ย แบบ
กินแล้วบ่นี่นะ
ธรรมดาเนาะเฮ้ย แบบเงียบเงียบ
อีหยังยังใส่
ดีขยันเสร็จโลด
ซื้อคนนี้ได้ขอหาย
อ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จเสร็จ
ทีมแล้วเนาะ
อืม
มันนุ่งอยู่
บ่ไผเทพื้นให้นี่
อัน โอลูกสี่
มาวัน
<laughs> เอง
มันเทเองมันบ่ อืม มึงเด้อพี่นาง
เปื่อยกับปาก
มันยังอะไรพวกมันยังมันปูน
ลงดูเอียงลงดู
แก้วแก้ว
ระวังมาเด้อเอียง
มาแล้วบ่
แก้ว
โอ้ดอกไปเนาะอยู่
อุ้ยไปเลย
ไปแต่กี้
เอาแต่กี้นั่นน่ะเจ้าที่ว่าผูกแขนข่อยเรียกเขาให้ไปซื้อผู้แล้วมันไปฮอดที่ใดนี่
อืมเขาเจ้าขึ้นแล้วแล้ว ทำพิธีแล้วแล้วแบบ
ซื้อผู้มาเฮ็ดหยัง
แบบง่ายง่าย
แต่ผูกแขนข่อยแต่กี้เขาเจ้าให้ไปซื้อผู้แล้วมันไปฮอดผู้ไปฮอดที่ได้จะยาพุ่นติ
เฮ็ดแบบง่ายง่ายเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อสันวัน
โอ้ย
มัน
ดี ขึ้นสิบสามค่ำเดือนแปด แปดที่สองพี่น้อง
แม่มีอยู่กับรถเชยอยู่เว้ย
แปดสองหน แปดที่สอง
น่ะเทียนคันหา
อ่ะใส่เงินอยู่ป่ะ
เออ
อ่ะ
คุณใส่น้ำปลาขาวนี่
เอายาย
มาเลยไหม
ใส่เงิน
ไปใส่ใส่นี่อีแต่ง
พ่อก็ยังบ่มาบาด
หือ แม่เฮ็ดหยังอันนี้
บ่จะเห็นมันอยู่ยาย
เอ้า จับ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 
ไปทางไหนเลยจ้ะ
สั่งมาเลยเอียงเอ้ย
โอ้ย จ้ะ
เบิดผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่งเลย
มื้อสันวันดีเนาะพี่น้อง
คืนนี่ได้คืนนี่จักมันไปทางไหนของก็นอนเสีย
เอาเข้ามา
เอามาเลย
ยับเข่าสูอีแต่ยับเข่า
นั่งเข้ามา พอมานั่งเฮียงลูกอยู่บ่มานั่งใช้มะพร้าว
เข้า เข้ามาเข้า
เออ พู้นแหละ พู้นไปนั่งเรียงกันพู้นพู้น
พี่มาพี่มามา
เอามานั่งเฮียงกัน
ยับมาพี่
เอาว่าพี่ลูกต้องเอาพี่
เป็นอะไรจับ มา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 จับ
เออยายมานั่งก็ได้
มา
นั่งเฮี้ยงกันเนาะเตาเฮา
โอ้โหไปนั่งนี่นั่งเลี้ยงกันและเตากับเตาอย่างนี้
ยับไปยับไป
โอ้ย
กูว่ามันไปซื้ออยู่ใช่มันลงเตะคุณบอก
เขาเจ้าบ่อยู่เขาเจ้า
เฮ็ดโลดเด้อ
เออ
ลงวัดแล้ว
เจ้าแล้ว
เอออ้าวอ้าว
เอา เฮ็ด
เอา
เฮ็ดก็เฮ็ดเด้อ
อ้าวเด้อ มาซ่ามาซ่า
ฮะจับผ้าเข้า
อ้าว
เมื่อสันวันดีเลยมื้อนี้
เออ มันดีแล้ว
มือคูณ คำมือคูณ
มาจับ
เงินใหม่ใส่ยาเต็มเลย
กระตุกแม่อะไรกะโอ๊ย
จับพาขวัญ
โอ้ยมื้อนี้มื้อสันวันดีมื้อนี้เนาะขึ้นเงินไม่ใส่ยาเต็มเนาะอยู่ดี
จับพาขวัญ
โดย
มีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีให้ยืนยาวมั่นเสมอมันเครือเก่าให้สุขล้วนๆสบายบ้างห่างมีเงินคำแก้วไหลมาบ่ให้ขาดบ่ให้อึดอยากแท้มีแท้ตัวขอมีอายุวันนะสุขาพลังมันยืนมันยืน
อ่าจับจับ
สาธุ
จ้า อ้าว
อืม
เอาปุ๊บ
ปั่น
เฒ่าแล้วผูกให้พ่อให้แม่ก่อน
นั่นแหละให้เท่านั่นแหละผูกนั่น
กันดอกไม้ขึ้นก่อน
เออเราจะปลูกให้ลูกชายเราก่อน
เออ ผูกให้ผู้นั้น
เออเราสิไปเฮ็ดเวียกเขา
ได้แล้ว
เรา
เอียงเอ้ยเอียง
เป็นสักขี
เขาคำเลี้ยงเคยดำเจอได้ปลายเขาแก้วเจ้าเลี้ยงง่ายแล้วให้แพ้ให้พื้น
อ้าว
ยกมือขึ้นลูกมือ
ยกมือขึ้นแน่นะ
ยก
เออ
พลังมันยืนมันยืนเด้อ
เอาโอ้ให้คนนี้เอา
แข็ง
อีเอี้ยงหิวข้าว
สองสามสี่ห้าหกโอ้กระตาพิง
ยกมือขึ้นเออ
บาด
ยกมือขึ้นแน่นี่ยกมือขึ้นอีแต่
อยู่ดีมีแห้งให้ยืนยาวมันเสมอมันเครือเก่าจะสุขล้วนสบายบ้างห่างมี
ขึ้นแบบเงียบเงียบพี่น้องเอ้ย
เงินคำแก้วไหลมาบ่ให้ขาดให้อึด
ตาม
แท้มีแท้ส่วนขอมีอายุ
ตามสภาพมันแหล้วเนาะของบ่มีนะ
สุขาพลังมันยืนมันยืนเด้
อือ คันสิเฮ็ดใหญ่มันก็บ่มี
อ
แล้วลูกหลานว่ายืมมือคำมือคูณมือห่างมือมีและเงินไหลน่องทองไหลมาเลยให้อยู่ดีมีแห้งให้ปรับปรุงชุ่มเย็นมือคำมือคูณ
เงินสิอันนี้เดะ
เอาเอา ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขามาเลย
เออผูกคอขายสมโพธิมาแต่พุ่น
เตาวงเตาวง
เออ ที่ผูกแขนให้อยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโต๊ะครับ
เออเช้าผูก แทน สาระแทนเฮือนแล้ว
ไป
นี่มีแห้ง
มัน
มาเยอะอีนางนี่มาอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
อิหยังนี่ หึ
แล้ว
หยัง
มันยืนมันยืน
หึหึ
เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเจ้า
วันนาสุขาพลังมัน
ลูกสาว
เป็นนาย
ยืนมัน
จอมแสบ
แล้ว
ยืนเด้อ
ให้นางเฮือน
มาแม่
เอา
ผูกแขนให้
ให้นางเฮือนคนละแน่
นี่
เออบ่ทันได้ผูก
เอา ให้นี่ เอาเดมามือนั่น
โอ้ยมือก็บ่ได้ออกให้บาดนี้
หึ
มีแห้งอายุ
โอ้ย ลังกาแบบนั้นบ่
ห้าหกตุกตาพิงนะอยู่ดีมีแห้งใหญ่เป็นแสนเป็นชาววันนี้อายุ มันควรยืนขออยู่ดีมีแห้งสุขขังพลังมันยืนมันยืน
อิหยัง มึง มึงลงไปก่อนดู อีเอี้ยงกับของอีเอี้ยง
ดีเด้อ
แม่แขนแขน
ถ้าผูกแขนนี่ก็ ยาวเนาะ
มันสั่นมันยาวโพด
เอ้า
ดีมีแห้ง
คนเจียนยังมือนั่นเอามาผูก
เอา ร้อยผูกกันเด้อนะอยู่ดีมีแห้ง
เอาแล้วคนจะให้โอ้ย
<sighs> บ่คิดบ่ฝันเลยเนาะ ว่าสิมาฮอดถึงจุดนี้ มีเรือนเป็นหลัง
คลอดลูกคลอดผัว
อื้อ
โอ้ยมีเงินมีคำสร้างลูกผู้ขึ้นอยู่ดอก
จนมีเรือนเป็นหลังเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องขอบคุณแรงศรัทธาเบิดทุกผู้ทุกคน อิหยังอะนะ หึ คิดฮอดกันแรงบ่ มาพี้ มาพี้ มาน่ะแหม
บ่เห็นหุ่ง
อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเนาะ ที่ ที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจเราเนาะ ที่ทำบุญผ่านเราว่าซั้นซะเนาะ ขอบพระคุณหลายหลาย ขอให้ เอ่อ อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคน แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อเนาะ ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเบิดทุกคนนั่นแหละที่ช่วยเหลือมา
ได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้วน้องเต้าบัดนี้
สิไปทางใดบัดนี้
ตอนนี้ก็ รถต้มน้ำไปที่กันครับ เออแต่อยากกินกาแฟนะ
มันเป็นหยังวะมื้อนี้วะ หึ น้องตาว
ตกใจว่าเขาเห็นจังกันเนาะถือว่า
ตาว เจ้าเป็นหยังมื้อนี้น่ะ มันแปลกแปลกเด้อพี่น้อง มัน มันอยากเว้านำอยู่แต่ว่ามัน มันเป็น มันเป็นหยังวะ <laughs> บ่
มาเขากินข้าวแล้ว
ฮะ จะเป็นหยัง ไปเข้าไปกินข้าว เข้าไปในเรือนพู้นเร็วเร็ว สิไปไสบาดนี้
บอยเอ้ยมา
เอาให้สมใจเด้อ มาไปสิกลับไปเวียกตัวเองอีกเด้อนี่
เออ มันเป็นหยังวะมึง
นางมากินข้าวบ่ทอนเอ้ยมา
มันแปลกแปลกได
อ้าวกินกินเลย
มื้อนี้นะ มันบ่ได้ย้านกูได
เออ
เออ
อืมอืมอืม
มันแปลกแปลกมันแนมกูอยู่มันอยากเว้านำแต่ว่ามัน
อยากเว้าบ่เห็นบ่นั่นคิดฮอดพ่อบอยอยากไปอยู่นำพ่อบอย
ถามหามึงถามแหน่เจ้าคิดฮอดข้อยติ
อันเพิ่นว่าคืนนี่เพิ่นว่า
เว้านำพ่อไหมลูก
เพิ่นว่าเฮือนแล้วน่ะสีเขียวเพิ่นว่าเพิ่นเดียวไปเห็น
ฮะ เออ
กูแหละบอกเพิ่น
ตะกี้เพิ่นว่าสีเหลืองเพิ่นว่า
น้องขี่กายขึ้นห้านค่ะนี่ได้เฮือนพ่อบอยหำว่ะ
อ๋อ เอ้า บ่ อั่น ขี้แมงวันมันเต็ม
บ่แม่นเพิ่นว่าสีเหลืองเพิ่นว่า
หน้าปานนี้ติ
นี่มันเต็มนะเฮ้ย
อืม
เต็มไปเบิด
บักเจ้าพ่อ
เกือบก็บ่ใส่
แต่งเอ้ยศาสตร์ในหึงหึงว่ามึงแก้เด้อมันสิเกิดเหตุเด้อมันคาละ
เพิ่นว่าว่า
ได้แต่มันนั่นดินยังบ่แห้ง
เปื่อย
เออ ส่ำนี้ก่อนเฮ้อ ให้พ่อลงมาก่อน
มันบ่จากหยัง แม่ว่า
โอเค นั่นให้อุ้มอีกแล้ว
มันบ่อันนั้นน่ะ
เออ
บ่ว่าสิลงปลาบัด
เอ้า
อ่ะเฮ้ย มึงเป็นตัวแทนซะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ
อ่าก็ขอบคุณขอบคุณเนาะ
อ่าป้าน้าอาทุกทุกท่านนั่นแหละเนาะแต่เฮาก็บ่จักแน่จะมีแต่คำขอบคุณขอให้อยู่ดีมีแรงนั่นแหละอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวย
อืม เราก็บ่ได้คิดว่าเขาสิได้ปานนี้
ๆแม่น
อืม
ตื้นตันแฮงพี่น้องดีใจแฮงแทนเขาน่ะ
ถือ หวย ถือหวยอ่าสามตัวเด้อ
โอ๊ย สามโตสิเอาหกโตก็บ่เนาะ
เออหกตัวก็ได้
เราก็บ่ว่างคือตามที่รู้หั้นแหละ
เพิ่นลูกขอบคุณเพิ่น
เราก็บ่ว่าง มีแต่มอบหน้าที่ให้อีเจ้จัดการแทน ทุกมื้อนี้ก็ดาย
เอามาอุ้มเขามาโลดเฮือนบ่ได้ได้
<coughs>
นั่งให้ได้
บ่นั่งมากอกคือสิเฮ็ดมาก็เบิ่ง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 
อืม เราก็มอบหน้าที่ให้อีเจ้จัดการแทนทุกอย่างเลยแหละ
อันน่ะอันน่ะ
ถ้าว่างเราก็มาเบิ่งเองอยู่ แต่ว่าเราก็บ่ว่างตามที่รู้กันหั้นแหละเนาะ
ขอบคุณเพิ่นนำกว่าทะเบียนหนึ่งมือเอาไว้
อืมอ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ปรุงกับบ่ได้เดี๋ยวสิไปย่อ ขอบคุณหลายๆเด้อ
อ่า
อืม
อืม
นั่นน่ะ
ขอบคุณนะแม่ไอ้เต๋า
เอาขอบคุณ
เขินเขินค่ะเขิน
เร็วเฮ็ดดูเฮ็ดดูเก็บคำเฮ็ดน่ะ
อืม
ตาดุงน่ะอ่ะสบายดีบ่ลูกอ่ะสบายดีบ่ลูก
มื้อนั้นมันยังสบายดีป่าลุงอยู่บ่
อ่ะสบายดีบ่ลูก อ่ะสบายดีป้าลุงน่ะ
อ่า
<laughs>
อืม
ทางในก็กินข้าวพี่น้อง
เที่ยวมานอนว่าแล้ว
มาฮอดนี่ก็ค้ำคูณค้ำคูณบัดนี้ก็สิได้เมือแล้ว
ไป
ก็สิได้เฮ็ดต่อคือเก่าทางหน้านี้
ไป
แล้วก็ว่างมื้อใดก็ม้างโลด
อืม
คงสิได้ขึ้นไปนอนอยู่หั้นแหละเด้
อืม
มันก็สิ
มื้อแลงนี่บ่แม่นว่าสิมานอนนี่ได
อ่า
บอกมานอนพี่ใดพาลูกนอนอยู่พี่เบิร์ดสุคน
อ้อ
ฮุบเครื่องฮุบหยังลงมา
แล้วก็มั่งแล้วแล้วมื้ออื่นมันจะบ่เกะกะเนาะมันจังแห้งจัง
อืม
อืม
ยังมันสุ่ม
แม่น
มาโลด
มั่ง
โอ
ก็ได้
ลูกมั่ง
เคพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
หาเขาบักหลา อย่าหามามั่ง
เบิ่งดูแนมนำอยู่ เต๋าสิไปปากันเด้อเต๋า
เขามั่งไว้ให้มันแห้งมันยังนะ
พอสิเมื่อได้ได้หาลอย หาม เตา